อ้าวสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสูน่อนอนน้อยนะเราอยู่กับการภาคทีเมียบอลลีกของฟิลิปปินส์นะครับอันนี้เป็นคู่ชิงเนาะระหว่างคุณอ่านว่าอะไรริอานกับเอดเดรียนแล้วกันนะครับสแตลของคุณริอานเนี่ยชนะมาส1อนะครับส่วนเอดเดรียนเนี่ยชนะมา9้านะครับเป็นการต่อสู้ระหว่าง ลิซาดอนกับลูเกียครับสำหรับพรีเมียบอลเนี่ยก็จะเหมือนที่ไทยเลยนะครับเล่นเป็นโบนหนึ่งนะโอเคฝั่งลิซาดอนนะครับลงที่ตัวขางเงะแล้วก็ติดจี้ผ่านนะแต่แน่นอนครับว่าลูเกียเนี่ยมันไม่ใช่เด็กที่ว่าจะตีเทิร์นแรกได้นะครับตอนนี้ใช้อรโรมาครับหาครับ ทอยได้คู่หรือที่ไม่รู้ครับฝั <f uck> ่งคุณเอเรียนครับเ <c oughs> ช็คเด็กก่อน <c oughs> สำหรับเขาตอนนี้เขาดูเอเนอร์จีก่อนครับจีเอ <c oughs> uh, ติดภไยหรือเปล่าไม่ติดเนาะมีจีเจ็ดอะไรอย่างนั้นว่ากันไปครับ ก็เป้าหมายของเน็กล so ูกี์ครับต้องลงอารเคโอสกดวีสตาให้ได้ครับในเทิร์นที่สองนะครับสรุกเขาได้ได้คู่นะก็คือเลือกโปเกมอน เป็นร่างสองเขาเรียกว่าอะไรร่างพัฒนานะครับไม่ใช่ร่างพื้นฐานเนาะโบ1เท่านั้นครับให้เวลาสำหรับไฟนอล35นาทีนะครับเดี๋ยวทำอะไรต่อครับลงจิลามี่ครับ ดูค่อนข้างคิดหนักครับเป็นไฮเปอร์บอลครับทิ้งลูเคียววีกับอะไรไม่รู้ครับกับอาร์เคโอสป่ะน่าจะพยายามถมทิ้งอาร์เคโอสลงหลุมไปนะครับน่าจะลงไปตัวหนึ่งแล้วครับแล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลเสิร์ฟ โอเคโอทครับติดติดวิกาดเอนเนอร์จี้นะครับแล้วก็ลงจีรามี่ตัวใช้เทเบิลซิตี้ครับทอยคู่เสิร์ฟโปเกมอนขึ้นมือครับได้ได้เทลส์นะครับเทลก็คือไม่ได้ครับ เขาสับแปลกมากเลยเนาะสับแบบนี้นี่ไม่เห็นไม่เห็นการ์ดใช่ไหมมันดูไม่ค่อยดีนะในความรู้สึกผมนะครับไม่งั้นเขาต้องแบบมองฟ้านึะสับแบบมองเงยหน้าขึ้นไปข้างบนไม่งั้นเขาอาจจะชำเลืองเห็นได้นะครับน,นี้มือเหลือแค่ โอเคครับใช้ท่าแรกของลูเกียวีครับทิ้งหนึ่งจวสามครับทิ้งอาร์เคโอสไปครับตอนนี้ฝั่งลูเกียเนี่ยมีอาร์เคโอสอยู่ในหลุม2ใบแล้วนะเป้าหมายถัดไปของคนเล่นลูเกียก็คือโวเป็นลูเกียวีสตาร์แล้วก็กดท่าวีสตาร์นะครับถัดมาที่เทิร์นของลิซดอนครับคุณริอานนะลงอาผอ้ฟินมิตภาพครับ เป็นป๊ปโปหนึ่งครับแล้วก็น่าจะเป็นฮิตโต้ค่ะอย่งเี้ครับหรือจะเซิร์ชร่างต้นของโยนัวก็ได้นะเดีย๋ยวนี้ลิซาดอนก็มาจะสแปซโยนัวมาครับเ <im itation> นาะแซกโยนัวก็ลิซาดอนก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ สรุปเป็นที่โต๊คันเงี้กับ Pop โป๊ครับอขอใช้เทเบิลซิตี้บ้างครับทอยครับได้ไหมเทลไม่ได้ครับถอยได้ก้อยทั้งคู่ครับแล้วก็ใช้เปเปอร์ครับหาไอเทมแล้วก็ไอเทมติดโปเกมอนนะครับอย่างละหนึ่งใบ โอ้เป็นเด็กทองทั้งเด็กเลยนะเป็นเสิร์เป็นเนสบอแล้วก็หินวีสตาร์นะครับหินพนึกแห่งพงไผ่ลืมชื่อแล้วก็เนสบอลเป็นโรตอมครับแล้วก็จะใช้วีสตาร์ของหินพนึกพงไผ่เลยหรือเปล่านะครับ แต่ช่วงแรกตัวลิซซอนก็จะตีเบาหน่อยนะตีได้180นะครับตีแรงเพิ่มขึ้น30ตามไพรซ์ที่ฝั่งตรงข้ามหยิบไปนะครับแต่มิสเอเนอร์จีที่ป๊อปป๊ครับ เออเอ๊ะทำไมไม่ลงสเตเดียมนี่อ๋อเป็น claro ท่าพังสเตเดียมโอเคโอเคใช้ Blazing Destruction นะครับพังสเตเดียมไปครับแต่ว่าไม่ได้ทำดาเมจอะไรเนาะโอเคครับมาที่เทิร์นของคุณเอเซียนครับ ลูกเกียของเราโวเป็นลูกเกียวีสตาร์แล้วครับไม่ต้องคิดมากครับหยิบอาร์เคโอสลงเบนซ์ครับสองตัวก็ agree, ใช้ท่าของอาร์เคโอสครับหาจี G ้มาแปะที่โปเกมอนในสนามนะครับต้องเป็นจี้ที่ไม่ใช่จี้ <Yeah. S 2> พื้นฐานนะ เรียกจีพิเศษใช่ไหม Special Energy นะครับนี่ก็ต้องคิดนิดนึงครับตอนนี้เนี่ยในสนามเขามีฮิตตอคันเงีสองตัวนะถ้ามีบอสก็อาจจะต้องตัดสินใจนิดนึงครับ ตอนนี้ลูเกียเนี่ยเลือกน็อกได้ทุกตัวนะผมคิดว่าเพาะเขาตีได้200ถึง220นะครับจังหวันี้200ก็พอแล้วนะว่าแล้วก็น่าจะเตรียมให้เตรียมให้กับจิลมีครับอ่าโอเคครับแปะเป็นดับเบิลเทอร์โบจีแล้วก็ คลิปเอเนจีครับแล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลครับโอเคครับหาเป็นเนโอเลนครับเสร์ทครับบอสครับเรียกโลตอมวีครับซึ่งคุณเอเดียเนี่ยเขาเห็นแล้วนะว่าฝั่งลิซาดอนเนี่ยบนมือเขามีหินผนึกพงไพ่นะครับอแล้วก็ใช้อะเคโอสครับ เตรียมให้กับจิรามี่ครับคือคือสำหรับดอนเนี่ยหรือว่าพวกเลือด300รอบวกบวกขึ้นไปเนี่ยต้องเตรียมให้จิรามี่หน่อยนะไม่งั้นถ้าเข้าเทินเขาแล้วโดนอาเคโอโดนลากไปตีเนี่ยมันจะเตรียมไม่ทันครับมันต้องใช้ประมาณ5 g จครับสรุปก็ใช้ลูเกียวีครับน็อกไปครับได้สองไพ่แรกครับสำหรับฝั่งลูเกียครับ เล่นโอเคเลยนะไม่ไม่มีเล่นผิดพลาดอะไรครับแน่นอนนะสกอร์กันคู่ชิงเนาะก็น่าจะเล่นกันดีทั้งคู่ครับโอเคลงคิจิคิกิสือครับใช้ท่าฟลิปสคิปจัจวดสมนะจังหวาตอนนี้แคบลิซัอนตีสามารถตีขึ้นมาเป็น240นะครับแต่ไม่มีผีน้อยนะ ถ้าถ้าไม่มีผีน้อยเนี่ยมันก็ตีลูเกยียไม่ตายนะครับเพรนั้นตอนนี้นนนเป้าของคนเล่นลิซอนอาจจะเป็นเนโอแลนดนะลองมาดูกันครับว่าฝั่งคุณลิอานจะทำได้หรือเปล่าเนาะใช้เปเปอร์ครับ things, เป็นลูกอมแล้วก็ไอเทมติดโปเกมอนครับ ฝั่งคุณลิอันบอกว่าลูงนี้ใช้หินพนึกพงไพรไปเลยก็ดีนะครับอันนี้บอกยากเนาะเราก็ไม่รู้เนะอ่าโอเคครับใช้เปลฉุกเฉินครับเอาโลตอมขึ้นมือครับแล้วก็วางลงมาที่เบนท์ครับแปะหินพนึกพงไพรครับใช้เลยครับมีสตาร์ครับ หาการ์ดอะไรก็ได้จากกองขึ้นมือครับเมื่อกี้เขาเสิร์คลูกอมมาใช่ปะก็เสิร์เป็นพีเจียครับลูกอมโบครับเอเคอ่าแล้วก็ใช้ท่ามักเสิร์ตครับหาครับหาลิซาดอนครับแสดงว่าบนมือมีลูกอมอยู่ไหม ลูกอมยังมีลูกอมอยู่ครับโอเคบนมือมีลูกอมสองอันนะลงลิซาร์ดมาครับเสิร์ชจี้ไฟได้สามสามใบนะมาแปะไว้นะครับโอเคครับเขาก็เตรียมลิซาร์ดตัวที่สองแปะจี้ไว้รอครับเหลือแค่รอโวครับอืม่อ้นี้ใช้ซัพพอร์ตไปแล้วนะ แล้วก็โวเป็นลิซาโดครับเด็กเขาสวยจริงๆนะทองทั้งเด็กเลยครับ <S <S อุ๊ยอะไรจะขนาดนั้นทุกนี้พามแคชเชอร์เอ้ยไม่ใช่เป็นเคาน์เตอร์แคชเชอร์ครับดึงมาเลยครับเพราะว่าไคลเราตามเนอะแล้วก็น็อกอาเคโอสไปครับจังหวะดนี้เนี่ยถ้าฝั่งคุณเอเดรียนที่เล่นลูกเกียนเนี่ยไม่ได้เตรียมแปะจี้ให้จิรามีก่อนเนี่ย เขาจะไม่สามารถส่วนลิซาดอนตายได้นะแต่ตอนนี้ยังทําได้ครับถ้าเขาเซิร์ชโอเคจีสองอันเนาะจีพี่ใส่สออันแล้วก็แปะจับมือครับแล้วก็โวเป็นจิราจิโน่ครับเขาจะตีได้350ร<อ>้อยหาเจำเป็นต้องต้องทำให้ได้ครับเพราะฝั่งลิซาดอนบอร์ดเขาก็มาแล้วครับ มีทั้งพีเจียเนาะมีทั้งคิจิคิกิสึกครับไม่รู้ว่าบนมือมีจิราจิโนหรือเปล่าด้วยครับ เเป็นจีกับอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเหรอเป็นมิจี้ครับมิจี้สใบหรือเปล่าครับเป็นมิสเอนจี้สองใบครับมิสเอนจี้ในการเจอกับลิซดอนก็ไม่ได้มีผลอะไรนะก ไม่ได้ซีเรียสมากครับใช้ใไปครับถ้าเทียบกับเจ็ตเอนเนอร์แล้วเก็บเจ็ตเอนเนอร์ไว้ใช้ได้ดีกว่าครับแป่ให้ให้จีรามมี่อีกตัวอย่างนั้นเหรอครับอืออ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับมูสของคุณเอเรียนจะทำยังไงครับวางเต่าครับสองร้อยครับ ตีครับแล้วผ่านครับแต่ว่าบนมือเขาไม่มีจิราจิโน่ว่ะนะตอนนี้เนี่ยอุ้ยหืมฝั่งลิซาดอนน่าจะเลงอะเคโอสอีกตัวหรือเปล่าครับถ้าทำได้ลิซาดอนตัวที่สองจะน็อกยากมากนะครับอันนี้ฝั่งคุณริอานเสิร์ท เลเดียนลิซาดอนมาครับวางไว้ที่เบนครับตอนนี้เบนเต็มแล้วครับแล้วก็ดูมือครับใช้มักเซอร์ครับเขายังสามารถใช้เคาน์เตอร์แคชเชอร์ดึงมาได้อีกนะในกรณีที่เขาใส่มากกว่าหนึ่งใบนะครับ เรายังไม่เห็นเอสสเปคของฝั่งลิซดอนเลยเนาะว่าใส่อะไรนะครับแล้วก็บอสครับดึงอาเคโอสครับเรียกว่าจีจุดเลยครับตีครับหนอไปครับโอเคครับอาเคโอสมีเอ่อกิฟเอเนอร์จีครับได้จั่วจนครบ7ใบครับได้จั่วมา5้าใบครับ แต่ตอนนี้ลูเกยียน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วครับต้องแปะจี้จากมือเอาครับเธอละหนึ่งใบครับแล้วหืมจินามีเราแบ่งแปะด้วยสิแปะอย่างนี้มันมันจะขึ้นห้าจี้ได้ยากครับตึงเลยครับ โอเคเข้าเทินจั scroll, so time, damage, right? so ่วครับยากครับใช้เกรดบอลครับเปิดท็อปเจ็ดใบครับเอาโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับเขาอยากได้อะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับได้เป็นหมีกิจะกูมะาครับ And the Iono has Iono. to stick. Yeah. And uh and then there's a possibility for for Rian to actually get <laughs> I think he's playing with Unfair Stamp, right? So mm. if, if he's behind, Rian can just use Unfair Stamp to to ruin Adrian's hand and then and then Irian can just keep on attacking with either the Charizard uh, or if he's down to two with the Radiant Charizard in the field. No, I have to agree. And uh right now again great ball was played it looks like Ursaluna was grabbed I did we did see the uh, what do you call this the jack in hand jack could be a great card just grab double yeah ครับผมมีคิดไม่ออกเลยครับผลทางครับพี่จะชนะดอนนะตอนนี้ครับแต่ก็พอได้อยู่นะหมายถึงว่าถ้าเราน็อ c ดอนแล้วก็เอาหมาีกีจกักุมะ ลากโลตอมวีมาตีอะไรประมาณนั้นครับหรือลากพิจิกทิกกิสึก,ก็ได้ครับม,มันมันยังมีทางอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เ,าเขาเรียกว่าเรายังูฟังลูกเกียเนี่ยยังถือว่าเป็นฝ่ายบุกอยู่เนาะคือถ้าเขาน็อ c ครั้งนี้ได้เนี่ยไพ่เขาจะนำครับถ้าเรารักษาเทมโปน็อ o สองไพ่ ไปเรื่อยๆเก็บสองไพ่ไปเรื่อยๆได้ลูกเกียก็ยังชนะได้ครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อาร์เคโอสไม่อยู่แล้วครับอาจจะตึงๆหน่อยครับทําอะไรก็จะชังกชังกสหน่อยครับโอเคครับเขาใช้ซินเนียครับเสิร์ดจีลาจีนโนครับโวทั้งสองตัวเลยครับตอนนี้ใช้จีลาจีนโนครับ ติด7วิ่งขึ้นไปด้านบนครับเซฟลูเกียไว้ครับเอาตัวหนึ่งไพไปเทรดครับถือว่าเป็นการทำที่ดีครับอืมอ้าตีเลยครับสองร้อยสิบครับก็น็อกดอนไปครับเก็บอีกสองไพครับเหลือสองไพ่สุดท้ายครับสำหรับลูเกียครับ ฝัง่งลิซดอนครับคุณริอานครับเขาสามารถโบลิซดอนมาตีได้นะเลือดสามรอยสามสิบจัดการได้ยากอยู่ครับสำหรับคนที่เล่นลูกเกียครับใช้ฟิปแอนสกีครับโจดสามก่อนครับขอดูก่อนครับว่าทรัพยากรเราทำอะไรได้บ้างนะผมอยากเห็นมือเขาจังเลยแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ <laughs> <laughs> เห็นลางๆนะ แลวเขามีเลเดียนลิซดอนครับเป็น1นึ่ไพ่อีกตัวหนึ่งที่สามารถเทรดได้นะอาจจะใช้พีเจรครับมาร์คเซิร์ชบอสเอาป่ามาตีก็ได้ครับแล้วเอาเลเดียนลิซดอนหนึ่งไพ่ไปตีป่าครับได้ปะวะไม่รู้ครับตัวตีเยอะจัดครับ โอเคโวลิซาดอนครับแล้วก็เซิร์จรีจ้ไฟแปะให้เลเดียลิซาดอนนะครับ <c oughs> นะจังหวะนี <c oughs> ตน้ต้องลุ้นต้องมุนต้องลุ้นมือลูเกียรแหละครับ <c oughs> เพราะว่าเขาจะเป็น <c oughs> เขาเป็นฝั่งไพลายน้ำอยู่นะ <c oughs> ลุ้นให้เธอหน้าเขาตีไม่ได้ครับสำหรับฝั่งดอน <c oughs> Hmm. คือถ้าเป็นดอนที่เล่นคือผมคิดว่าลิสเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นโยนัวนะถ้าถ้าเป็นดอนที่เล่นโยนัวเนี่ยเขาก็ถ้าของครบนะเขาก็ใช้โยนัวยิงจิราจิโนนะครับแล้วก็ใช้ดอนเนี่ยแหละตีนะครับโดยใช้เบรานะครับ ต้องเรียงสเต็ปดีๆ,ๆเพราะตอนนี้เขามีสองไพนะ่เนาะเราต้องไบอรอาก่อนครับแล้วก็โยนัวยิงครับแล้วก็ใช้ดอนเก็บสามไพ่ครับแต่เคลื่อนไขมันก็เยอะอยู่เพราะว่าตอนนี้ตัวหนึ่งไพ่เขาอยู่ข้างหน้านะครับเอาเป็นว่าก็มารอดูกันครับคุณริอานจะทำอย่างไรครับ เพราะว่าตัวจุดอ่อนของลิซาดอนตอนนี้ก็คือคิจิคิกิสึกับโลตอมนะเป็นตัวสองภายที่เลือดน้อยครับคือดอนมือกับพีเจเนี่ยไม่ต้องคิดจะตีครับจังหวะนี้เอาเลยเหรออันแฟสแตมเลยนะบนมือไม่ไม่รีดกองหรือว่าไม่อะไรหน่อยนะ ผมเ,เห็นมีพวกปอฟินอะไรเงี้ยจริงๆใช้ไปก่อนน่าจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเราจวดปอฟินขึ้นมือมันก็เป็นกึ่งๆเดทการ์ดนะอ่ะรอสรับครับอันแฟสแตมครับต้องเน้นๆหน่อยครับฝั่งลูกเกียครับสองใบนั้นจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ ไม่ให้ไม่ให้คนดูเห็นด้วยครับฝังลูกเคียได้อะไรครับอ้าวนี่สรุปก็ตปรฟินอยู่ดีครับจ <O. S 1> วเจอ <O. S 1> พปอฟินครับเหมือนเขาจะไม่มีโยหนัวนะเหมือนผมเห็นไบรอารือเปล่าเขมีไบอร์เอสอรอยู่นะ อ้าวก็มีโยนัวโอ้จะไม่ขึ้นไม่ขึ้นมือตอนแรกครับชื่ออะไรนะโยมาวารูป,ปะถ้าจำไม่ผิดน,นะครับใช้พอลแลบสเตเดียมครับสเตเดียมพังทลายครับเอาออกไปตัวหนึ่งครับแต่ก็ยังเหลือนกจั่วครับแล้วก็พีเจตหนีครับ เอาดอนไปยืนค้ำครับแล้วก็ตีเลยครับได้แค่หนึ่งไพ่ครับเอาเก็บจิราจิโนไปครับอ๋อได้ัจวครับโจวจนครบเจ็ดใบอ้าวอย่างนี้สแตมก็ไม่เท่าไหร่สิสองไพ่ครับบอสเท่านั้นครับ เอาจิราจิโน่ขึ้นหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ลูเกียตี200อครับ<น>ควรจะเป็นจิราจิโน่ขึ้นนะครับแต่เราไม่เห็นมือเขาเนะนาะใชครับตอนนี้ผู้ภาคหลักก็คิดเหมือนกันครับผลทางที่จะชนะในเทอร์นี้เลยก็คือจิราจิโน่ครับติดจี้แล้วก็บอสครับ แต่ดูจากหมูของคุณเอเดียนแล้วสงสัยมือจะไม่ดีครับเอาลูเกียรขึ้นครับทีสองร้อยไม่พอครับแล้วสองพายอย่างนี้อันตรายมากครับฝั่งตรงข้ามผมเห็นในกองตอนเขาคนเขามีไบาอาครับตอนนี้ด้นตีแรงมากครับ ดิสตอนตีสามรอครับน็อกได้ทุกตัวครับโอ้ใช่ครับคอลแล p s เต t a ียมเอาโลตอมออกนี่เป็นมูฟที่แบบเจ็บปวดสำหรับลูเกียมากครับใช้อันเดอร์วอนครับแสดงว่าเขาใส่ปลาแค่ตัวเดียวหรือเปล่าครับ เป็นน้องกวางวีครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะตีแรง40่สิบตามจี้ <G S 2> <G S 1> พิเศษปะที่ติดตัวมันนะครับแล้วตอนที่มันเออไปที่ตำแหน่งต่อสู้มันสามารถลากจี้เท่าไหร่ก็ได้ในที่อยู่ในสนามไปแปะครับว้าวเท่าไรรหร่ครับ1 2 5บอสครับ ตีประมาณ240ป่ะผมคิดว่านะแล้วก็บอสปลาเออบอสจิคิกิสืขึ้นไปครับจบไปครับสำหรับพรีเมียร์บอลลีของฟิลิปปินส์ปีนอยเรานะครับเป็นลูเกียนะที่ชนะไปได้นะครับ er. เลนเดียอเเห็นหลังๆก็คนใส่ตัวเลนเดีย er ตัวนี้เนี่ยในล <ug> ูเกียเยอะขึ้นนะครับ เป็นตัวปิดนะครับโอเคครับสำหรับภาคของพีเมบอลฟิลิปปินส์ก็ประมาณนี้นะครับไงก็ยินดีกับคนที่เล่นลูกเกียด้วยนะครับเด็กลูกเกียนี่ก็ยังสามารถสู้ได้ทุกเด็กเหมือนเดิมครับเนาะตัดกันนิดเดียวครับอ่ะโอเคครับยังไงก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด s ับส c คร b e ด้วยนะครับถ้ามีภาคแข่งคู่ชิงที่ใดก็ตามในโลกนี้นครับเดี๋ยวน,ยน้อยจะหามา เขาเรียกว่าให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับอเอีคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ